ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญเรื่องเวลาไม่อยากเสียเวลากับการรอ ไม่ต้องเสียเวลาในการเลือก ลองแวะมาดูที่นี่สิครับ บ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่เวลามีค่า วันนี้พาชมบ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายที่โครงการนันทวันจาก Land and House แบบบ้าน Le Comte ที่ออกแบบมาในสไตล์คฤหาสน์ฝรั่งเศส วางแปลนด้วยแนวคิด Panoramic Design Space เชื่อมต่อพื้นที่นั่งเล่น มุมทำงาน มุมทานอาหาร และห้องครัว อีกทั้งยังเปิดมุมมองให้บ้านดูโปร่งสบาย ไม่อึดอัด built-in มาให้ในลุค Quiet Luxury ดูเรียบแต่หรูหรา ห้องครัวขนาดใหญ่ พร้อมอุปกรณ์ครัว และเครื่องใช้ไฟฟ้ามาให้ครบครัน ที่ชั้น สอง มี สาม ห้องนอน มีห้องน้ำในตัว Penthouse Master Bedroom ขนาดใหญ่ครบทุกฟังก์ชันอย่างเป็นส่วนตัว สำหรับใครที่สนใจบ้าน Le Comte ที่แต่งมาให้ครบแบบนี้ ไปดูด้วยตาคุณเองได้ที่โครงการนันทวัน สนใจเพิ่มเติมโทร หนึ่งหนึ่งเก้าแปด